วันนี้พามาชมไก่หนุ่มในซุ้มนะครับ ดูสีหน้าค่าตากันก่อนนะครับ ว่าแดงแค่ไหน เดี๋ยวมีสูตรพิเศษครับ สูตรลับ สูตรใช้เฉพาะนะครับ สูตรสำหรับทำให้ไก่หน้าแดงหน้ามันไร้กากนะครับ ดูนะครับ สูตรนี้ผมใช้ประจำนะครับ รับรองครับ ทาเช้าเย็น ไร้กาก ดูสีหน้าดิครับ หน้าหนาด้วยนะครับตัวนี้ เวลาชนนี่แตกยากครับ นี่ครับหน้าหนาครับ อย่างตัวนี้ใหม่เลยครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็นกระป๋องผสมนะครับ อันนี้ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวทำกันเลยนะครับ เริ่มจากขมิ้นเวียดนามนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อันนี้ตามสบายนะครับ แล้วแต่สะดวกครับ ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเทลงไปกันครับ เอาพอเหมาะพอสมควรนะครับ แล้วแต่ไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะครับ เราก็ผสมใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ หมดไปผสมตามด้วยขมิ้นอันนี้ ในขมิ้นไทยนะครับ ผสมนิดหน่อยครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ขมิ้นเวียดนามอย่างเดียวก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายครับ อันนี้น้ำมันพืชนะครับ จะใช้ของเก่าของใหม่ก็ได้แล้ว แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่จะให้ดีใช้น้ำมันมะพร้าวดีที่สุดนะครับ ผสมชอบข้นหรือชอบไม่ข้นแบบไหนก็ตามใจนะครับ ผสมนิดหน่อยครับ แล้วก็คนเข้ากันนะครับ ครับ คนเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ทาหลังเช็ดน้ำเช้าเย็นนะครับ เช้าหลังเช็ดน้ำเย็นก่อนนอนนะครับ รับรองกากหายแน่นอนครับ หน้าแดงหน้าหนาด้วยนะครับ ใช้ประจำครับสูตรนี้ครับ ไม่ต้องกลัวกากครับ ไม่ต้องกินยาครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ